ไปไม่ถึงฝัน แพรวากลับมาโสดเลิกแฟนหนุ่มนอกวงการเหตุมองอนาคตไม่ตรงกัน เผยหากมีมือที่สามอาจเลิกง่ายกว่านี้ ยอมรับรักครั้งนี้เจ็บที่สุด ถือเป็นอีกคนที่เจ็บเพราะความรักมาเยอะสำหรับนักแสดงสาวแพรวา ณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์ที่ก่อนหน้านี้ได้คบหากับหนุ่มนอกวงการ กระทั่งล่าสุดแพรวาได้ออกมายอมรับว่าเลิกกับแฟนเรียบร้อยแล้วโดยปัญหาเป็นเรื่องของมุมมองอนาคต พร้อมขอโทษคนที่ไปมูขอแฟนตาม เปรยอาจเป็นเพราะบอกเทพไม่ละเอียด ส่วนรักครั้งใหม่แพรวาขอให้เข้าทางเพื่อนแทน เมื่อวานนี้ วันที่ 7 สิงหาคม 66 แพรวาได้ออกมาประกาศโสดว่า ตอนนี้โสดแล้วค่ะ นานยัง สักพักใหญ่ๆค่ะ เพราะว่าเรามองอนาคตไม่ตรงกันมันก็เลยเหมือนแบบไปค่อนข้างยากโห กว่าจะออกมาพูดได้หนูว่าเจ็บหนักมาก แต่ว่าใครที่ไปไหว้ขอพรความรักตามหนู หนูขอโทษนะคะ ยกมือไหว้ มันไปไม่ถึงฝั่งฝัน แต่ไม่แน่คนอื่นอาจจะถึงฝั่งฝัน แพรวาได้เล่าเสริมว่าความรักครั้งนี้เจ็บหนักที่สุดเท่าที่เคยเจอมา เฮิร์ตหนักถึงขั้นไปเที่ยวคนเดียวซึ่งเพื่อนๆที่สนิทกันก็พอจะดูออก แต่ยอมรับว่าอยู่คนเดียวได้และอยากอยู่คนเดียวด้วย เพราะมันเป็นความรู้สึกที่หนักแบบไม่เคยรับมือมาก่อนเลยอยากอยู่คนเดียวเพื่อเสียใจให้สุดทีเดียว เมื่อถามถึงสาเหตุที่เลิกราแพรวาเผยว่าไม่เกี่ยวกับไลฟ์สไตล์แต่เป็นเรื่องของอนาคต พอเรายิ่งโตยิ่งมีความรักเราจะยิ่งคาดหวังว่าเราอยากแต่งกับคนนี้เราคิดมาตลอด ทุกคนที่เราคบเราอยากแต่งกับทุกคน พอยิ่งโตขึ้นมันยิ่งเหมือนแบบความคาดหวังของเรามันเยอะขึ้นพอมันไปต่อไม่ได้แล้ว มันก็เลยค่อนข้างเจ็บหนัก พอมันจบดีมากจบสวยสุดๆไม่เคยคิดว่าการเลิกกับคนคนหนึ่งมันจะต้องดีขนาดนี้มันเลยเจ็บหนักมากๆเลยสำหรับเรื่องมือที่สามแพรวาบอกว่าไม่มีเลยและหากมีจริงการเลิกรากันก็คงง่ายกว่านี้ พร้อมยอมรับว่าเลิกแล้วก็ยังรักอยู่ส่วนในปัจจุบันแพรวาไม่ได้มองอนาคตเรื่องความรักแล้ว เพราะตัวเองเริ่มเหนื่อยแม้จะยังไม่ได้ปิดใจแต่คนที่จะเข้ามาตอนนี้มันยากมาก เพราะไม่อยากเอาความสุขไปไว้ที่ใครอีกแล้ว ทั้งนี้ในส่วนของเป้าหมายสุดท้ายของความสัมพันธ์ แพรวาเผยว่าถ้าเป้าหมายสุดท้ายก็คงอยากแต่งงาน มีลูกใช้ชีวิตด้วยกันแฮปปี้เหมือนที่เราถูกเลี้ยงมา ส่วนเรื่องของอนาคตแพรวาเผยว่าก็ยังอยากมี ถามว่ามันเหงาไหมมันเหงาแต่ถามว่าอยู่ได้ไหม อยู่ได้สบายมาก มีเช็คหมอดูพื้นดวงไหม ไม่เช็คแล้วทุกวันนี้ถามหมอดูว่าช่วงนี้งานเป็นไงบ้าง เช็คแต่งานค่ะ เราทำสิ่งที่เรารักต่อไปดีกว่าเพื่อตัวเราเองหันมาทำสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้น ในด้านความรักแพรวาเผยว่าถ้าตอนนี้มีคนเข้ามาให้ผ่านทางเพื่อนดีกว่า เพราะสแกนเองแล้วมันล้มเหลว เลยคิดว่าเพื่อนอาจจะละเอียดมากว่าเราพร้อมเล่าว่าที่ผ่านมาเพื่อนก็เตือนตลอดว่าอย่าคาดหวังเยอะ ซึ่งแพรวาก็รับปากเพื่อน แต่สุดท้ายก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ สำหรับสเปคในปัจจุบันนักข่าวถามว่าต้องลดสเปคลงมาไหม แพรวาเผยว่าไม่มีแล้ว ทุกคนต้องล้างสเปคที่หนูไปขอพรทั้งหมดลบเลยลบทุกอย่างยังไปไหว้ได้อยู่ แต่หนูอาจจะแค่ขอไม่ละเอียดพอลืมขอว่าเฮ้ยขอให้มองอนาคตเหมือนกัน หรือว่าจะไปขอใหม่ ไม่ละสงสารเทพ